มารทั้งหลายนะคะ โอ้ย หนาวจริงๆ ต้องใส่หมวกกันน็อกแล้วค่ะ ไม่งั้นก็ หมวกที่เราใส่ ฮู้ดที่เราใส่มันก็จะปลิวนะคะ มันก็เย็น ใครเห็นเฟื่องแต่งตัวเขาจะหัวเราะเลยนะคะ เอฟ ซี คือ ถ้าไม่ขับมอไซค์อ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าขับมอไซค์นี่มันจะเย็นมาก เย็นหลายเท่าเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ เย็นไหม เอฟ ซี รัดหมดเลยนะคะ ไป ไปทำงานต่อค่ะ วันนี้มีงานรออยู่นะคะ เอฟ ซี งานเยอะเลย ไปชมคลิปให้เฟื่องด้วยนะคะ เอฟ ซี โอ้ หนาวจริงๆ โอ้ย ใครไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้มาลองดูนะคะ เอฟ ซี แม้แต่ถุงเท้ายังเอาไม่อยู่เลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ แบบ มันหนาวจริงๆ นี่ขนาด อ่า ดวงอาทิตย์ออกแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ยังแบบ ยังเย็นขนาดนี้สงสารน้องหมาจังเลยเนาะ นี่เห็นไหม คนก็ใส่เสื้อแบบ ทะมัดทะแมงนะคะ คนก็ใส่เสื้อแบบ <laughs> พี่น้องโค้งหนองนาเห็นจะต้องแบบหัวเราะเลย วันนั้นแค่เฟื่องนั้น <laughs> น้องยังแซวเลยบอกว่าพี่เฟื่องจะไปเกาหลี <laughs> นะคะ เอฟ ซี แบบโอ้ย อันนี้แบบวันนี้ได้ไปเกาหลีจริงๆ <laughs> ไปเกาหลีแห่งทุ่งนาลุงพลนะคะ เอฟ ซี โอ้ย หนาว หนาวมาก เอฟ ซี เย็นจริงๆ โอ้ย วันหลังจะหาเสื้อ เสื้อกันฝนมาใส่ดีกว่า เอฟ ซี เพราะว่าเสื้อกันฝนนี้ช่วยได้เยอะมาก เพราะว่ากันลมได้นะคะ กันลมได้นะคะ เวลาเราขับรถนะอย่างน้อย ถ้าลมไม่เข้ามันจะหนัก มันจะไม่ค่อยหนาวนะคะ นี่นะคะ สิ่งแต่ละคนนะคะ ไม่หนาวได้ยังไงนี่ ไม่หนาวได้ยังไง อากาศเย็นมาก ขนาดเฟื่องบิดรถนะคะ คันเร่งยังจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ คืออากาศร้อนเนี่ยนะ เรายังหาพัดลมหาอะไรมาทดแทน พอหลบอยู่บนต้น อ่า ใต้ต้นไม้ได้นะคะ แล้วถ้าอากาศหนาวนะ เอฟ ซี อยู่ตรงไหนก็ไม่อุ่น <laughs> ต้องผิงไฟอย่างเดียวนะคะ ถ้าแดดออกแล้วนะคะ คือดวงอาทิตย์ออกขึ้นนะคะเนาะ เราก็อยู่ใต้ดวงอาทิตย์ได้นะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปยืนตากแดดได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าทุ่งนาลุงแล้วนะคะ <coughs> อืม อืมนะคะ เอฟ ซี โอ้โห